อยากได้เป็นโลอะไรก็ได้ ไม่ อุ๊ย แบล็กแจ็ค
ก่อนผมวิหนึ่งแล้วก็ออกก่อนผมวิหนึ่งเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเวลามันใกล้เคียงกันน่าจะไม่ใช่อ้าว
อืม เฮ้ย
เอ้า
อ้าว <laughs> มีร้องด้วย
เอ้า ทำไม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเรากลับมาอยู่ในเกม Super Sus
เย้
เป็นไงครั้งที่แล้วบรรยากาศการห้ามหันฆาตกรกันนี่พวกเราคือแบบโกหกกันยับยับเลยโอ้โห
เอาตรงๆนะ พวกเราทุกคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าตายไปก็คือตกนรกกันหมดแล้วอะ
ใช่
ผิดศีลผิดศีล
เราอยู่กันในกระทะทองแดงรวมกันนะคะผมเอาล่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะแป้งเลือก role มาทั้งหมดห้า role ด้วยกันค่ะเป็น role ฆาตกรสอง role ลูกเรือสองแล้วก็เป็น role กลางอีกหนึ่งคอยปั่นป่วนด้วยอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่ามี role อะไรกันบ้าง role แรกนะคะทางฝั่งของลูกเรือก็จะเป็นไวท์แจ็คผู้ช่วยฝั่งลูกเรือนักสังเกตการพฤติกรรมของฆาตกรเดาได้ว่าฆาตกรคือใครและถ้าเดาถูกเขาจะตายทันทีแต่ถ้าพลาดไวท์แจ็คเนี่ยจะตายแทน role ที่สองเจ้าแห่งเวลาผู้ช่วยคนสำคัญของลูกเรือเขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้ห้าวินาทีไม่แน่นะว่าถ้าเขาย้อนเวลาพอดีคุณอาจจะช่วยลูกเรือที่ถูกฆ่าได้และเปิดโปงฆาตกรได้ด้วย
ว้าว
ต่อไป role กลาง role วิญญาณอันนี้เนี่ยเป็นตัวกลางสุดปั่นถ้าเกิดว่าตายไปแล้วยังสามารถชนะได้ด้วยการทำภารกิจพิเศษแต่ต้องจำไว้นะว่าวิญญาณห้ามเดินชนใครเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะตายและไม่สามารถชนะเกมนี้ได้เลย
โอ้โฮ อย่างยากเลยอะ
มาถึง role ของฆาตกรกันบ้างค่ะฆาตกรของเรามีทั้งแบล็กแจ็คฆาตกรสุดเกรียนที่สามารถฆ่าแล้วก็ทาย role ของลูกเรือได้ซึ่งจะทาย role ในการประชุมนะถ้าเกิดว่าทายคนคนนั้นถูกเขาจะตายทันทีแต่ถ้าทายผิดแบล็กแจ็คจะเป็นฝ่ายตายแทน role ต่อไปฆาตกรคนที่สองจักรพรรดินีราชินีจอมโหดที่สามารถสุ่มผู้เล่นที่ใกล้ที่สุดมาอยู่ใกล้ตัวเองได้แต่ต้องระวังเพราะลูกเรือจะเห็นวงแหวนเวทที่ summon ออกมาและอาจจะหาตัวของคุณเจอได้โอ
มีแต่น่าเล่นทั้งนั้นเลยครับ
้ ถูกต้องแต่ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าแบบมีฆาตกรอยู่ในช่วงชุลมุนนัวๆเนี่ยแล้วเราย้อนเวลากลับมาได้ทุกคนโอ้โหเราเห็นฆาตกรชัดเจนเลยนะ
ใช่
โอ้โห
โอ้โฮ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบนี้น่าเล่นมาก
ไปฮะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ
ไปเลย ยาฮ
เฮ้ยดูข้างๆ
ู
ลุยเล
ก่อนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
มาแล้วครับ อยากได้เป็นโลอะไรก็ได้ ไม่ อุ๊ย แบล็กแจ็ค แจงเป็นแบล็กแจ็ค ยาฮู ไม่ไปกับพี่กิตด้วย รู้สึกว่าพี่กิตจะเป็น เอ่อ จักรพรรดินีนะคะ ส่วนแจงเป็นแบล็กแจ็ค แจงต้องระวังเรื่องของ เอ่อ ตัวย้อนเวลาเข้าไว้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย แย่แน่ ดึงเศษเหล็กออกจากท่อตรงเนี้ยเนียนๆ โอทูก่อน ศูนย์สามสามหนึ่งห้า เรียบร้อยเจะเป็นคนแก้จ้า ต่อไฟต่อไฟกันต่อไฟ ยังฆ่าไม่ได้ไอ้ฟางรู้ไอ้ฟางเห็น พี่ชาโมคุงพี่โซวิ่งผ่านมาไอ้ทัดวิ่งผ่านไป ไม่อยากฆ่าใครเลยอยากอยากให้เพื่อนได้เล่นไม่ใช่อะไรหรอก กลัวตัวย้อนเวลาค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่า รู้สึกว่าแบบมันจะมีสักคนหนึ่งที่ตายปุ๊บแล้วตัวย้อนเวลายังไม่ทำงานอ่ะเขาอาจจะย้อนเวลามาฆ่าแจงก็ได้ไงเพราะฉะนั้นจะต้องระวังไว้นะคะ ไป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  ไป sabotage ไป sabotage อาโมคงนาซาเฮ้ยเขาอยู่กันเป็นกระจุกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ ไม่กล้าฆ่าว่ะตัวย้อนเวลามันไม่ย้อนเวลามั้งเหรอวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าแจงฆ่าปุ๊บแจงโดนย้อนเวลาเลยอ่ะ โอ้โหเกือบไปแล้ว นาซาไม่ทำชั่ว อุ้ยอะฆ่ายากเกินอ่ะ อุ๊ย
ชันเช่
ชันเช่
อ่า
คุณเจอศพกันตรงไหนครับ
ผมเจอศพข้างบนห้องพยาบาลทางซ้าย
ผมเชื่อว่าพี่ทัศน์ไม่ได้เป็นคนทำครับเพราะพี่ทัศน์อยู่ทางขวา
อืม
เมื่อกี้อยู่ห้องไฟกันเยอะอยู่นะ
เมื่อกี้ฉันอยู่ห้องกล้องวงจรปิดครับ
อ้าว
อ้าวใกล้เลยดิ
อ้าว
ฉันเพิ่งเดินมาเมื่อกี้เลย
แต่ก่อนหน้าผมก็เจอนาซ่าอยู่ห้องไฟนะ
ใช่ฉันน่ะลองห้องไฟแล้วฉันก็เลี้ยวซ้ายไปทางห้องกล้องวงจรปิด
แจงแจงเจอพี่โซอยู่ตรงกลางพี่แป้งวิ่งออกมาจากห้องไฟกับอีกคนนึงครับจำไม่ได้แล้ว
ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นพวกผม
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
อ่าแป้งอ่ะลงมาจากข้างล่างใช่ไหมแล้วก็มาที่ห้องอ่าโอเคถ้าอย่างนั้นไม่ใช่มันอยู่ข้างบน
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ
ตะกิดผมว่าไม่น่าใช่เพราะว่าตะกิดไปดาวน์โหลดข้อมูลก่อนผมวิหนึ่งแล้วก็ออกก่อนผมวิหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเวลามันใกล้เคียงน่าจะไม่ใช่
เอ้า
มีร้องด้วย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาร้องอย่างทุรนทุรายอ่ะ
เฮ้ยโดนฆ่าปิดปากเลยอ่ะใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนฆ่าหรือเดาผิด
ผมว่าเดาผิด
ไม่รู้
เออผมว่าเออผมว่าเดาผิดแน่เลยว่ะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์งั้นฉันขอข้ามก่อนละกัน
อยู่ก็มีคนตายสองคนงงมาก
มันมันงงตรงไอ้ White Jack ไอ้ Black Jack เนี่ยคือมันเดาอะไรของมัน
ไม่รู้ใครเดาไงเพราะมันไม่ขึ้นบอกมึงบอกให้ Black Jack อะ
อยู่มันก็เอื้อ
ไม่เป็นไรปางสู่สุคตินะ
จะหมดปางเพราะว่าไอ้ปางมันเป็นลูกเรือบ่อย โคตรตลกอ่ะ เฮ้ย ไอ้ปาเป็น อ๋อไอ้ปาไม่ใช่วิญญาณ วิญญาณถูกคนจันแล้ว วิญญาณตายห้องเหรอบ่ อุ้ย ทัชชี่พี่ไหมโอ้โหคนอยู่เพียบเลยว่ะ ทัชชี่พี่แป้งอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับ แจงฆ่าใครไม่ได้ตอนเนี้ยเพราะว่า มันไม่ขึ้นให้ฆ่า เหมือนแจงเพิ่งฆ่าไปแล้วอ่ะ เอาชาโม่แก้แล้ว ต้องพี่อุ้ยมีคนแก้พอดีเลย มีใครตายไหม ตัวย้อนเวลามันหายไปไหนกันหมดวะ ไม่มีใครเป็นตัวย้อนเวลาเลยเหรอ อุ้ยฆ่าไม่ได้ ไม่ได้ชะมัด อีกนิดเดียวยังไม่เคยเจอศพพี่ป๊อปนะ <gasps> เร็วมาก
เฮ้ย เอ้าทำไมจานเจตายสองครั้งอ่ะ
จานเจมันเป็นผีแน่เลย
อ๋อเมื่อกี้พี่พี่อ๋อโอเคโอเคพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้จะบอกว่า
สักคนหนึ่งแน่ๆ
พอแค่แป๊บเดียวเองนะพอเป็นผีปุ๊บแล้วมันมีขึ้นกลางหน้าจอว่าผีได้ถูกกำจัด
อ๋อผมผมผมเดินไปจับจานเจ
ที่เดียวกันแน่เลย
เอออยู่เขาเจเขาแบบเดินเข้าซอกมุมแล้วเดินออกไม่ได้ผมเลยวิ่งไปจับเขา
แต่แจงมีคำถาม
ครับ
คือย้อนเวลาหายไปไหนเหรอรอบเนี้ย
ที่พี่ได้ย้อนเวลาอาจตายไป ไอ้ปางหรือเปล่าที่ตายไป
ไปเจอเจอป๊อปก้านโตไหน
ไม่รู้อะ
เจอตรงกลางคาเฟ่เลยครับ แล้วก็ผมอะอยู่กับพี่โซห้องพยาบาล แต่สักพักมีคนคนหนึ่งครับที่เขาใส่ ทารองพื้นมาผิดเบอร์ครับตัวเขียวๆ เขาเดินเข้ามา
ก็เท่ซะด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับผมเห็นเขาเดินเข้ามาที่ห้องพยาบาลทีหลังครับแล้วผมก็เดินออกมาก็เจอ
แล้วผมก็อยู่กับโซครับ
พี่ป๊อปกล้ามฟีบตายแล้วครับ
ตายตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่าเมื่อกี้แบ็คแจ็ค แบ็คแจ็คยังไม่ตายแบ็คแจ็คเดาถูก
เอ้า
เฮ้ย
อุ้ย ในนี้ยังมีแบ็คแจ็คอยู่
เอาไง
พี่ปิดปากเลยแล้ว
เอา เอาไว้แจ็คก็ตายไปด้วยเลยหรือเปล่า
ผมเอาเองครับ เขาคือแบ็คแจ็ค
เฮ้ย
ไอ้ทัน
ใครคือแบ็คแจ็คฮะ
สองคนอ่ะ
จุ๊บแจ
งเหรอ
ถูกแล้วทำไมไม่ฆ่าพี่ไม้เราหูทำไมกี้เดาพี่ไม้ได้พี่กิจเล่นสะดวกแล้วเนี่ย แล้วแจงเก็บไว้แบบว่าฆ่าตอนโหวตรัวๆเลยอ่ะ โอเคพี่ไม้สแกนตัว โหเสียดายอ่ะพี่กิตพี่กิตต้องสู้อ่ะรอบเนี้ย ยังว่ายังไงพี่กิตก็อาจจะชนะ ยังกด โอ ทู ให้พี่กิตสู้ๆยี่ห้าวิ ล้างไว้ให้ได้ ตัวย้อนเวลาย้อนกลับมาให้ได้ นาซานาซาทำ quest ข้างบนนะครับ ส่วนคนอื่นไม่มีใครมาทำ quest ข้างล่างเลยเหรอวะสิบสามวิจะทันไหม เฮ้ยจะชนะว่ะทำเป็นเล่นแล้วพี่แป้งทำ quest อยู่คนเดียวไอ้ thuchy ก็อยู่กับพี่แป้งอยู่ทำไม สี่สามสองเฮ้ยชนะเฉย เย้
เฮ้ยทำไมกดแก้ไม่ผ่านอ่ะ
พี่กิตเราเป็นฆาตกรสุดยอด
โอ้ยอีวา
พี่กิตแค่มือปาบ
ผม จะบอกว่าผมฆ่าจานเจสองรอบติดอ่ะ
เออที่ทำไมทำไมพี่พี่มองเห็นผมหมอจังหวะที่ผม
ใช่ใช่ใช่เห็นเห็นเจเดินอยู่ตรงผมผมเลยฆ่าเจสักรอบหนึ่ง
จักรพรรดิ
มันเห็นเป็นตัวเลยเหรอหรือว่าแบบลางๆ
เห็นเป็นตัวเลยเห็นเป็นตัวเทาๆก็
เอาแล้วคนอื่นเห็นปะ
พี่รู้ปะทำไมแจงถึงโหวตไอ้ปาง
ไม่เห็น
หรือว่าเห็นเห็นเฉพาะฆาตกร
เพราะว่าไอ้ปางมันไม่ค่อยได้เป็นโลอื่นเลยนอกจากลูกเรือ
ถูกแล้วมันถูกไงแล้วคือปางร้องเอื้อกทุกคนก็บอกเฮ้ยปางมันโหวตผิดแน่เลยไม่ใช่ตาย
คือพี่ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างนอกจากลูกเรือ
โอ้ยแต่เอาจริงแบล็กแจ็คปั่นจริงเดี๋ยวพูดตรงๆเลยแบล็กแจ็คโคตรปั่น
ทัชชี่ man of the match มาก
คมเฉือนคม
เพราะมันมีคำหนึ่งที่จุ๊บแจงถามไง
ถามว่า
ว่าเป็นเป็นเป็นอะไรนะ ถามเป็นอะไรเนี่ยแหละ
ย้อนเวลาย้อนเวลา
เออย้อนเวลาเลยย้อนเวลา
ไม่อันนั้นคือสงสัยจริงๆเพราะว่ามันไม่มีย้อนเวลาตั้งแต่แรกเลยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตายคนแรกหรือเปล่า
ใครเป็นย้อนเวลาจันเจเหรอ
สุดยอดพี่ป๊อปน่าจะเป็นพี่ป๊อปปะ
ไม่ใช่ผมเป็นไอ้ผี
แล้วใครเป็นย้อนเวลา
น่าจะเป็นพี่ป๊อปพี่ป๊อป
โอเค
สุดยอดตบมือ
อยากรู้แค่นั้นแหละเอาตรงนะ
ถ้าเป็นแต่ว่าเมื่อกี้คือแบบ เอาจริงป่ะ thuchy เกือบเปิดโปงฆาตกรได้แล้วแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นพี่กิตหน้าสลอนอยู่ตรงนั้นด้วยอะ
ตรงไหน
อยู่ตรง ไอออกซิเจนน่ะแล้วฉันก็งงว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครลงไปข้างล่างเลยนะงงมาก
พี่ก็พี่มาข้างบนเพราะว่าไม่คิดว่ามีคนมามาข้างล่างเอาสรุปท้ายมาข้างบนกันหมดเลยคนเลยพี่ก็เลย
เอองงมากเลย
โอเคงั้น
ลูกเรืออะไรเนี่ยแบ่ง split กันไป
เราเป็นฆาตกรได้สุดยอดมากครับ eva gamer เราสุดยอด